สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับไม่เกี่ยวกับ แอล วี Top Sun ที่อยู่ด้านหลังนะมันคือเจ้าตัวนี้ Suoer นะครับอุ้ยขออภัยนะครับวางไว้ด้านบนนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่ขูดขีดอะไรหรอกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Suoer นะครับรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะน่าจะ ยี่สิบสี่ โวลต์แหละตัวแดง สามพัน วัตต์นะครับ รุ่นยอดฮิต นะ ตัวนี้เคยซ่อมกับทางร้านไปแล้วนะครับเอากลับไปก็น่าจะก็อาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับกลับมาอีกบอกใช้อยู่ดีๆระเบิดนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันระเบิดนี่มันเป็นอะไรยังไงนะ อ่าอย่างที่เห็นนะครับนี่เห็นไหม นี่คลิป บอร์ดระเบิดมาเลยนะครับอ่านี่ ปัจจัยสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่เห็นไหม จุดนี้คือ R ชั้นนะครับนะ R ชั้นความต้านทานต่ำกระแสสูงมากๆนะครับ ถ้าจุดนี้ไม่นะครับนะคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างในแนวทางการวิเคราะห์อาการนะครับ สาเหตุของการระเบิดกลับมาครั้งนี้นะครับเครื่องไม่ได้ช็อตเองไม่ได้เกี่ยวกับการใช้โหลดเป็นอาการไฟย้อนล้วนๆเลยนะครับไฟย้อนก็คือลูกค้าไปต่อเข้ากับระบบ เอ ที เอส นะครับ เอ ที เอส สลับไฟฟ้า กับไฟฟ้าไฟหลวงนะครับสลับเข้าบ้านนะครับมีระบบ เอ ที เอส นะครับก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วให้ตรวจสอบระบบ เอ ที เอส ด้วยอาจจะ เฟสชนกันอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะทำงานผิดพลาดตอนสลับไฟทำให้ไฟย้อนเข้าอินเวอร์เตอร์แบบเต็มๆเลยนะครับค่อนข้างที่จะชัวร์เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าได้ถ่ายรูปมาให้ดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับนี่ถ่าย รูปนี้มาให้ดูนะครับตรงนี้เป็น R ชั้นนะ แค่ถ่ายมาให้ดูแค่นี้นะครับก็วิเคราะห์ได้แล้วนะครับผมถามลูกค้าต่อเข้าระบบ เอ ที เอส ใช่ไหมลูกค้าตอบว่าใช่นะครับค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าไฟย้อนแน่ๆนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเรามาดูกันนะมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่เราจะช่างจะแก้ตัวนะครับไม่ได้บอกว่าอ่าไม่ได้เป็นที่ช่างต้องเป็นที่คุณเรามีที่มาที่ไปนะครับไม่ได้อยู่ดีอยู่ดีๆนะครับจะปฏิเสธเลยมันไม่ใช่นะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับโอเคเรามาเริ่มวิเคราะห์อาการกันเลยนะครับคลิปนี้พูดยาวต่อเนื่องนะครับไม่ได้ตัด <laughs> ไม่ได้ตัดคลิปเลยไม่ได้สลับฉากนะ ทีนี้เรามาดูนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นที่สาเหตุไฟชนกันนะ เฟสชนนะเรามาดูตั้งแต่บอร์ดเลยเห็นไหม ตัวนี้เป็น gate drive นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เป็น gate drive ทำหน้าที่ขับ ไอ จี บี ที ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหม Gate drive ช็อตเละเทะตุ้มเป๊ะขนาดนี้นะครับถ้าไฟไม่แรงจริงมันไม่ช็อตขนาดนี้อ่ะถามว่าทำไม ไอ จี บี ที ไม่ระเบิดนะครับมันไม่ได้ช็อตระเบิด กันง่ายๆนะ ไอ จี บี ที มันขนานกันอยู่หลายตัวมากนะครับมันก็เลย ไม่ได้ระเบิดให้เห็นแต่ที่ชัดเจนที่สุดคือ R shunt ตัวนี้ นะครับ R shunt ตัวนี้รับไฟมาจาก ดี ซี น่าจะเป็นไฟบวกนะครับนะไม่ไฟลบก็ไฟบวกผ่าน R shunt ตัวนี้ก่อนเข้า ไอ จี บี ที และ ไอ จี บี ที ทำหน้าที่ขับออกเป็น output เป็น sine wave อะไรก็ว่ากันไปนะไฟมันต้องผ่าน R shunt แล้วทีนี้ R shunt ตัวนี้ความต้านทานระดับไม่ถึงโอห์ม ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับแล้วก็ทนกระแสได้สูงมากๆนะครับถ้าไม่โดนไฟย้อนเข้ามา R shunt ตัวนี้ไม่มีทางที่จะระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้ได้นะครับเห็นไหม นะครับ R shunt เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้เลยนะครับ ไม่มีทางที่เครื่องจะสามารถทำให้มันระเบิดขนาดนี้ได้เองนะครับถ้าไม่มีไฟย้อนเข้ามาทาง Input นะครับอันนี้ อันนี้วิเคราะห์เลยนะครับเท่าที่วิเคราะห์อาการก็จะประมาณนี้นะทำไมเครื่องไม่สามารถทำได้ขนาดนี้ก็เนื่องจากว่า R shunt ที่รับไฟมาจาก capa ตัวนี้นะครับ ฝั่ง ดี ซี to ดี ซี มันผลิตเป็น High Volt ยี่สิบสี่ โวลต์ Input ผลิตออกมาเป็น สามร้อย กว่าโวลต์ ดี ซี แต่นะครับมันโวลต์สูงก็จริงแต่กระแสมันต่ำนะครับมันไม่ถึง สิบ แอมป์ด้วยซ้ำ นะกระแสไม่ถึง สิบ แอมป์ไม่สามารถที่จะทำให้ R shunt เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ได้นะครับนะนี่คือแนวทางวิเคราะห์ต่อให้ output ช็อตกันขนาดไหนนะครับ ต่อให้ output ช็อตกันขนาดไหน R shunt ไม่ไม่ไม่เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้แน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ ไอ จี บี ที ชุดนี้ช็อตไปแล้วนะครับ นะ เอ้ยไม่ใช่สิก่อนหน้านี้ซ่อมฝั่ง ดี ซี นะครับซ่อมฝั่งนู้นรอบนี้นะครับอาการเละตุ้มเป๊ะมาแบบนี้เป็นที่ฝั่งนี้นะครับเช็คดูแล้วฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ดันไม่เสียนะครับฝั่งนู้นไม่เสียนะ รอบนี้ฝั่งนี้เสียเพียบเลยนะครับก็เนื่องจากว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากไฟย้อนนะครับนะนี่คือแนวทางวิเคราะห์อาการคร่าวๆนะครับ นะ เห็นไหม มันย้อนมาขนาดนี้นะครับนะมีอย่างเดียวคือ อย้อนมาจาก output นะครับที่กระแสจะเพียงพอเผา R shunt ไม่เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้นะครับมีอย่างเดียวคือย้อนมาจาก เอ ซี ฝั่งขาออกนะครับย้อนเข้ามา Input ทำให้บอร์ดนี่ ไหม้ขนาดนี้ R shunt เละตุ้มเป๊ะนะครับไม่มีทางที่ภาค ดี ซี to ดี ซี ของตัวมันเองจะสามารถเผา R shunt เละตุ้มเป๊ะได้ขนาดนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่ามันต้องใช้กระแสสูงมากๆนะครับใช้กระแสตรงนี้สูงมากๆถึงจะทำให้ R shunt เละขนาดนี้นะครับกระแสตัวมันเองไม่พออยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็น High Volt แต่กระแสจะไม่สูงถ้ากระแสจะเผาขนาดนี้ได้ต้องมาจาก Output นะครับต้องย้อนมาจากการไฟฟ้าย้อนเข้ามาทำให้ ไอ จี บี ที ช็อตสุดท้าย กระแสไหลเข้ามาผ่าน gate drive นะครับแล้วก็ผ่าน R shunt เข้ามานะครับที่จริงมันผ่าน ไอ จี บี ที แล้วก็ยิงตรงมา R shunt ตรงนี้เลยนะครับถ้า R shunt ตรงนี้ไม่ระเบิดแบบนี้สิ่งต่อไปที่จะระเบิดก็คือพวกนี้นะครับเห็นไหม พวก capa ตัวกระป๋องใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้นะครับถ้า R shunt ไม่ขาดซะก่อนพวกนี้เละตุ้มเป๊ะแน่นะครับ นะอันนี้ก็เป็นแนวทางวิเคราะห์อาการนะครับผมถามลูกค้าแล้วแหละน่าจะเป็นที่ เอ ที เอส ไฟย้อนนะครับเฟสชนกันไม่รู้ไปสลับอีท่าไหนแหละนะทำให้เฟสชนกันอาการนี้นะครับแม้แต่ แม้แต่ ชิโน timer แม้แต่ชิโนก็เอาไม่อยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้าไฟย้อนแบบนี้กระแสมันสูงนะครับทำให้เครื่องพังได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ